สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้จะเป็นการทำนายด้านความรักความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาพฤษภ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภานะคะ 1-15 พฤษภา64 นั่นเอง เราจะลองไปดู energy ของ ชาวพฤษภนะคะ เป็นอย่างไรบ้างในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภานี้ Temperance The World The Hangman และ Page of Pentacles นะคะ คุณอยู่ในช่วงของการที่ปรับ balance อารมณ์ มาก ๆ เลยนะคะ คือพยายามทำใจให้เย็นนะ คือ จริง ๆ แล้วคุณก็มีความใจร้อนนะคะ หรืออาจจะมีความโกรธอยู่ในนี้เหมือนกัน แต่ก็พยายามนะคะ พยายามด้วยตัวคุณเองนี่แหละ ที่พยายามแบบข่มจิตข่มใจนะคะ ที่จะให้มันเย็นลง เพราะว่าก็อาจจะมีสถานการณ์ นะคะที่ต่างคนต่างใจร้อนเข้าหากันได้เมื่อดูจากสถานการณ์ตรงนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อคุณปรับ balance อารมณ์ ได้นะคะ คุณก็เลยแบบเข้าสู่โหมดของการที่อยู่นิ่งๆนะคะ อยู่นิ่งๆ เงียบๆนะคะ เพราะว่าเป็นการที่แบบว่า คุณอาจจะไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าบางทีถ้าเกิดว่าอารมณ์ร้อนใส่กัน เรื่องมันก็อาจจะพังไปนะคะ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันมีในเรื่องของการที่ทะเลาะแล้วก็ระเบิดอารมณ์ แล้วก็มีการแบบว่า นิ่งเงียบกันไปไหมก็มีนะคะ มีในเรื่องของความนิ่งเงียบหรือว่าการที่อยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็กลับมานั่งพิจารณาถึงความสัมพันธ์นะว่า โอเค ความสัมพันธ์นี้ตกลงว่า อะไรเป็นสาเหตุนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เอาแต่ใจนะคะ แล้วก็คุณก็มีความรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเป็นเขาที่เอาแต่ใจเนี่ย คุณก็อยากที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ หรือว่าอยากให้เขารู้นะคะ คุณก็เลยแบบอยู่นิ่งๆกับตัวเอง หรือว่าเรียกว่างอนก็ได้นะคะ เพื่อที่อยากจะให้เขาเนี่ยนะคะ มีการปรับพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ให้ปรับเปลี่ยนเพื่อความรักครั้งนี้ด้วยนั่นเอง นี่เราลองมาดูว่าแล้วส่วนของตัวเขาเป็นอย่างไร Energy เขาคนนั้นนะคะ ของชาวพฤษภในช่วง ครึ่งแรกของเดือน พฤษภานะคะ The Wheel The Fool และ Nine of Pentacles โอเค ในส่วนของเขานะคะ ส่วนของเขาเนี่ยก็มี โอเค เขาเหมือนกับแบบ เขาค่อนข้างที่จะปล่อยวางมากขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะมีการคิดว่า ในเรื่องราวของความรักครั้งเนี้ยนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตานะที่ทำให้เกิดแบบเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมานะคะ มันทำให้เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็อยากที่จะ ปล่อยในเรื่องของความรักครั้งนี้ไปนะคะหรือว่าปล่อยวางหรืออยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองอะไรก็ตามนะคะ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาก็เสียใจมีหยาดน้ำตาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากอยู่นิ่งๆนะคะหรือว่าแบบดูเหมือนไม่ค่อยขยับเขยื้อน เท่าไหร่ในช่วงนี้เหมือนกันเพราะว่าไปนั่งคิดถึงในเรื่องราวของความรักว่า ตกลงแล้วสิ่งที่เขาต้องการจริงๆคืออะไรนะคะเขาก็ยังเหมือนมีการรอคอยอยู่นะแล้วลึกๆในใจอาจจะมีการ วางแผนอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้ take action ในช่วงนี้นั่นเองนี่เรารู้สิว่าเรื่องราวเนี่ยตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ Knight of Wands เข้าแบบมาเป็น energy ของคุณนะคะ แล้วก็มี Knight of Swords ด้วยมันมีเหมือนมีในลักษณะของ คนสองคนนะคะที่อาจจะมีในเรื่องของการใช้อารมณ์นะคะเข้าหากันอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ร้อนความโกรธ นะคะอีกคนนึงก็แบบ โกรธนะคะมีเรื่องราวของ การหัวร้อนใจร้อนความโกรธอยู่ในนี้นะคะแล้วก็แบบว่าอีกคนนึงก็ไม่ยอมนะคะอีกคนนึงก็ ค่อนข้างเอาแต่ใจอะนะคะเอาแต่ใจแล้วก็อาจจะมีการ ทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงอะไรกันตรงนี้นะคะมีการถกเถียงกันด้วยนะคะเหมือนกับ ต่างฝ่ายต่างก็เนี่ยคนนี้ก็ร้อนคนนี้ก็แบบใช้คำพูดนะคะที่อาจจะเป็นคำพูดรุนแรงทำร้ายจิตใจตรงนี้นะคะ ก็ลองพยายามนะคะปรับลด นะคะความร้อนความ รุนแรงตรงนี้ดูนะคะก่อนที่เหตุการณ์อะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นนั่นเอง นี้ถ้าถามว่าในเรื่องราวของความรักครั้งเนี้ยมีให้กันไหมมีความรักให้แก่กันอย่างแน่นอนนะคะอย่างเต็มเปี่ยมด้วยไพ่10ถ้วยอาจจะมีความ คาดหวังในเรื่องของความมีอนาคตร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในสถานะของครอบครัวแล้วก็แล้วแต่ นะคะ ทีนี้ปัญหาอุปสรรคก็มีเหมือนกันเรื่องของครอบครัวนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยก็ได้นะคะแล้วก็มีคนที่อาจจะ น้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะว่ามีคนหนึ่งก็อาจจะคิดว่าเราก็พยายามทำดีกับความสัมพันธ์นี้มากที่สุดแล้วนะคะแต่ว่า ทำไมก็เหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะคืออีกฝ่ายก็พยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะเอาอกเอาใจแต่อีกฝ่ายก็ดูเอาแต่ใจเหลือเกินนั่นเองนะคะ King of Wands มีในเรื่องของการที่ สืบส่องดูพฤติกรรมของกันและกันนั่นเองนะคะจริงๆแล้วคืออยากที่จะ ไปต่อนะคะด้วยกันกับความสัมพันธ์นี้แหละแต่ว่ามันอาจจะมี เหตุการณ์ที่ทำให้ เข้าใจผิดกันทะเลาะปากเสียงกันอะไรก็ตาม อีกคนนึงก็เลยแบบเดินหันหลังนะคะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการเงียบก็ได้นะคะ นิ่งเงียบไปชั่วคราว ซึ่งอีกคนนึงก็แบบว่า ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ กระทันหันนะ ไม่ได้คาดคิดว่าเรื่อง มันจะแบบ ถึงขั้นที่ว่าโอเคเงียบหายไปหรืออะไรตรงนี้นะคะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งต้องการที่จะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ รู้ว่าโอเคตัวเองเนี่ย ทำผิดในเรื่องอะไรบ้างนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นการ อะไรคะ ลงโทษนะคะ พฤติกรรมของเด็กดื้อหรือว่าจะเป็นการที่เรียกว่าดัดนิสัยคนรักก็ได้นะคะ แล้วก็แบบเหมือนมานั่ง พินิจพิเคราะห์ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมแต่ไพ่ ใบสุดท้ายเนี่ยนะคะอยู่ที่ Ace of Cups มีเรื่องราวของความรักอยู่ในนี้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าโอเคก็ยังมีความรัก ด้วยกันอยู่นะ ในเรื่องของเหตุการณ์ในครึ่งเดือนนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าช่วงที่เงียบหายหรือว่างอนกันไปเนี่ยนะคะก็เป็นการที่แบบว่าต่างฝ่ายอาจจะต้องไปนั่งคิดนะคะทบทวนว่าเรายังคงต้องการกันอยู่หรือเปล่า เรายังมีความรักกันอยู่หรือเปล่า ก็ตกลงว่าเหมือนมีความรักอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แบบเหมือนได้คิด ขึ้นมานะคะว่าโอเค ใครที่รักเรามากที่สุดนั่นเอง ทีเราลองไปดูนะคะว่า แล้วในใจลึกๆของเขาเนี่ยเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขารู้สึกยังไงกับ ชาวพฤษภบ้างเขาคนนั้นนะคะ ข้อความของเขาก็คือ I feel deeply triggered by you คุณยังมีอิทธิพลต่อความคิด นะคะของเขาอยู่มากๆเลยนะคะ คุณกระตุ้นเตือนให้เขา ได้คิดได้ รู้สึกถึงอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ I feel so overwhelmed right now, please just leave me alone แต่ว่าเขาเหมือนว่ามัน ก็เสียใจนะคะ มีความเสียใจแล้วก็เหมือนกับ มีอะไรหลายอย่างเข้ามาถาถม เขาอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาด้วยนะคะ ความคิดอะไรที่มันแบบว่ายังไม่ตกผลึกก็ตาม เขาก็เลยต้องการที่จะอยู่คนเดียวนั่นเองนะคะ เขามีความรู้สึกว่าโอเค ขอให้เขาอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวก่อนในตอนนี้นะคะ อาจจะเห็นเขานิ่งเงียบไปในช่วงนี้ได้เหมือนกัน I realize that no one love me like you do แต่เขาก็จะรู้นะคะ ในที่สุดเนี่ย เขาจะตระหนักรู้ซึ้งเลยทีเดียวว่าไม่มีใครรักเขามากเท่าคุณอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณทุ่มเทให้กับเขา มากๆเลยนะคะ ในที่สุดเขาก็รู้นะคะนะว่าคุณรักเขามากที่สุด นี้เราลองมาดูนะคะว่า ภาพความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงในช่วง ภาพความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะมีภาวะที่นิ่งเงียบอึดอัดกันไปนะคะ มีภาวะนิ่งเงียบนะคะ อึดอัดหรือว่าแบบว่าไม่อยากคุยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ มีการเฝ้ารอกันอยู่นะคะ รอแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งเนี่ย ทักมาหรือมาหาอะไรก็ตามนะคะ ก็ยังเห็นภาพว่าอาจจะมีโอกาสได้มีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันนั่นเอง เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็รู้ว่าใครคือคนของเรานะคะ ใครคือคนที่รอเราอยู่ และใครที่ดีที่สุดสำหรับเรานั่นเอง นี่เราลองไปดูว่าในเส้นทางนี้นะคะ Journey อยากจะบอกอะไรบ้าง ในเส้นทางนี้ trust your gut คุณเชื่อความรู้สึกของตัวเองนะคะว่าโอเค อย่าใช้อีโก้เป็นหลักนะคะ ใช้ในเซนส์นะคะว่าจริงๆแล้ว เราต้องการอะไรนะคะ จริงๆแล้วเขารักเรามากน้อยแค่ไหนโดยที่ ไม่ต้องเอาอีโก้เข้ามาตัดสินนะคะ แต่ใช้สัมผัสของตัวเอง ใช้ความรู้สึกของตัวเองนี่แหละนะคะ คุณจะอย่างรู้ว่า โอเค เราสองคนยังรักกันอยู่ไหม ยังคู่ควรกันอยู่ไหม ยังต้องการกันและกันอยู่ไหมนั่นเองนะคะ almost killed by guilty มีคนรู้สึก ผิดนะคะกับเหตุการณ์ในครั้งนี้มากๆเลยเนี่ย self sabotage ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บ ก็ทำให้ตัวเองเจ็บเหมือนกันนะคะ เธอก็เจ็บ ฉันก็เจ็บ ก็ต่างคนต่างก็รู้สึกเจ็บกันไปทั้งคู่นั่นเองนะคะ กับความ คำพูดหรือความอารมณ์ร้อนอะไรก็แล้วแต่ นี่เราลองไปดูนะคะว่าลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงนี้เป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์ deception a kiss to remember นะคะ แล้วก็ separation ก็จะต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ อะไรๆมันก็ยังดูไม่ค่อยชัดเจนหรอกนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็อาจจะมีอะไรที่ไม่ได้ สื่อถึงความในใจกันอย่างแท้จริงนะคะ ยังซ่อนความรู้สึกเก็บความรู้สึกกันไว้อยู่นะคะ มีเพียงบางอย่างที่จะเซนถึงกันได้นะคะ ก็คือเหมือนกับ จิตวิญญาณของคนทั้งคู่นะคะ ที่แบบว่ามีความผูกพันลึกซึ้งถึงกันนั่นเอง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคงจะเป็นช่วงที่ต้องมีการนิ่งเงียบ นิ่งหายอยู่ในโซนพื้นที่ของใครของมันห่างกันสักพักหนึ่งเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ด้วย separation แล้วทีนี้นะคะเราลองไปดูว่า Oracle นะคะอยากจะมาให้คำตอบหรือว่าบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้อีกบ้างนะคะ You did all your best คุณได้ทำดีที่สุดแล้วนะคะที่ผ่านมานะ ก็ อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ สิ่งที่คุณทำ it will be better than what you expect แล้ว ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นกว่าที่คุณคาดคิดไว้นะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะลองปล่อยไปตาม flow ก่อน คำแนะนำจาก Angel นะคะสำหรับชาวพฤษภ Playfulness very soon และ romantic feeling ความรู้สึกดีๆนะคะ ความรู้สึก passion ความรู้สึกความโรแมนติกของคุณสองคนเนี่ยยังมีอยู่นะคะ อย่างเต็มเปี่ยม เพราะฉะนั้นเนี่ย very soon ในไม่ช้านะคะ เหตุการณ์ดีๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละ playfulness ก็อาจจะแบบว่าโอเค กลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่มันอาจจะอยู่ภายใต้ว่า อย่าไปอีโก้ใส่กันมาก อย่าไปซีเรียสเครียดใส่กันมากจนเกินไปนะคะ ก็ หันกลับมาใช้เขาบอกว่า to recapture romance allow your inner youthful spirit to fun to shine นะคะ ใช้จิตวิญญาณของความเป็นเด็กอะค่ะ เด็กที่แบบว่า โกรธกันก็ยังสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะ ไม่ได้ถือสาหรือว่ายึด อีโก้อัตตาตัวตนอะไรมากนักนะคะ แล้วคุณถึงจะสามารถที่จะใช้เวลานะคะ มีเวลาแห่งความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสองคนถ้าต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปนะคะ ไม่มีใครทักใครนะคะ ใช้อีโก้ของตัวเองมันก็จะนิ่งเงียบกันไปงั้นแหละค่ะ เพราะว่าดูทั้งคุณสองคนเนี่ยต่างคนต่างมีอีโก้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลอง ลดอีโก้ลงนะคะ ถ้าเขาไม่ลดเราลองลดดูนะคะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมอยู่แล้วที่จะ แสดงความรักนะคะ แสดงการตอบกลับคุณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลองดูนะคะ ความทรงจำดีๆก็ยังอยู่นะคะ แล้วความรักก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ กลับมาคืนดีไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณนะคะ ในช่วงของ ปักแรกของเดือนพฤษภานี้นะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวพฤษภในครึ่งเดือนแรกนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel นะคะ แล้วก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนั่นเอง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับทุกเรื่องราว แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ